มา
ไม่ผักแล้วเหรอมีเชื่อกินผักเหรอ
อืม
เอาเอานี่ได้เหรอ
อืม จับเลย จับมันไว้ดิ
จับ เอ้ย
ใส่นี่ ไม่ใช่เอามาใส่ไว้นี่
เอ้ย
มะเขือเทศอ่ะโตโต้ เออไปด้วย ใส่หมด
ใส่ซอสไหม
อืม
ใส่ซอส
แล้วก็นี่ หั่นตรงไหน
หั่น
เริ่มตรงไหน เออ
หัก
อ่าใส่ซอสมะเขือเทศไหม เกลี่ยทั่ว ๆเอาอีกไหม พอแล้วนี่เออ หมดพอดี อ๋อใส่ผัก เรียงให้สวย ถ้าไหนมันใหญ่มันก็ฉีกได้ใช้มือฉีกเอา มือฉีกได้ลูกใส่แล้วใส่เลย เอออย่าเอาเอาใส่ไปวางวาง เอาอีกไหม หน่อยนึงอีกนี้ถ้ากินผักนะ แต่ตอนนี้ก็ อ่าใส่มะเขือเทศตอนเมโต้ใส่เข้าไป สวย สวย อืม
เอ๊ะ
เอาใส่อีก อืมพอแล้วอ่ะ ให้ทั่วๆเนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยอะ
ว่าขายของออกมาในของตรงนี้
ให้ทั่วๆเลยสิลูก โอ้เยอะเหลือเกิน พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วพอแล้วบอกพอแล้วคือพอแล้วเอาประกบ กบไม่ได้หรอกเนี้ย มันใหญ่ไปเอาเอาแผ่นนึงตัดมา ไปแผ่นหนึ่งมามามาประกบเอา
มันใหญ่เกินไป
เอา ตัดสิตัดสิครับ จับอย่างนั้นไม่ได้อุ้ยดูตัวบาดแล้วเห็นไหม โอ้ยเลือดไหลไหม เกือบไปแล้วลูกเอ้ยอย่าแย่งกันนี่จับยังจับเลยจับนี่ให้จับตรงนี้ที่เป็นสีเป็นวูดเป็นไม้เนี่ย มันจะไม่บาดตรงเนี้ยเออ
รูดมา
อือฮึจับขนมปังดิ จับไปดิเอา ทำอย่างนี้สิคะจับจะไม่ถนัดเลยอะ เอา
ยับ
เอา ฉีกซะเลยเออ เอามาประกบ จะมันประกบยังไงให้มันให้มันเข้ากัน มาประกบนี่อย่างนี้ นี่ เอออ่ะยกมาใส่ในกล่อง อันนี้ให้มีกิน ไม่ใช่ ขึ้นมาสิคะ หยิบขึ้นมาไม่ใช่กดสิอย่าไปกดอย่าไปกดมันจะเละ หยิบขึ้นมาสิ หยิบขึ้นมาเออ หยิบเต็มเต็มมือ ไว้ โอ้ย
แม่ มามี
เอา หยิบขึ้นมา
ของไว้เล็บนี่
สองมือสิว่ามือเดียวมันหล่นแน่ๆ โอ้โห เอาสองมือ ก็บอกว่าใส่เยอะเกินไปอ่ะ เอาปิดฝา
จะเข้าเด็กใช่ไหม
ใส่ไปแล้วไงคะ
เนี่ย
เออพอแล้วทำอีกอันหนึ่ง ปิดฝาให้แน่นๆ